ชีวิตคนบ้านนอกนะครับเราจะมาเนี่ยแกงแคนะครับ แกงแคกบนะครับผม ครับนี่นะครับผัก ใส่แกงแคนะครับ ยายเด็ดมาจากสวนสปะนะครับ มีตึงเห็ดนะ ตูน ใบอย่างปลาลำปลาเหลือนี่ใบแคผักแคนะครับ ยอดน้ำแก้วก็มีนะครับหลายอย่าง นี่นะครับถั่วฟักยาว <laughs> ยายกำลังเด็ดผักนะครับ ครับน้ำพริกแกงแคนะครับแกงแคกบก็มีนะครับ พริกแห้งนะครับกระเทียม หอมแดง เกลือนะครับ กะปิต้องใส่ปลาร้าน้ำให้หน่อยนะครับอาจจะมาได้รสชาติ นะครับเดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกก่อนนะครับ ครับนี่นะครับเราจะทำ น้ำพริกก่อนนะครับนี่เราได้กบมานะครับกบจากตลาด แกงแคกบนะครับ กินผักนักๆครับน้ำพริกเราก็ได้ละนะครับ เดี๋ยวยายกำลังเด็ดผักอยู่นะครับใส่ผักหลายๆอย่างมันจะอร่อยแกงแค ครับผมยายกำลังเด็ดผักอยู่นะครับ ผักสปะเนาะเด็ดจากสวนหลังบ้าน รับรองปลอดสารพิษ ครับ นี่เราได้กบนะครับกบตลาดมา <laughs> ครับเราจะทำ แกงแค่กบนะครับ กบมันยังไม่ได้ทำเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ทำกบก่อนนะครับผม ครับผักชอบอันใดก็ใส่ไปนะครับหลายๆอย่าง ทั้งเห็ดนะครับเห็ดของขาวเห็ดหูลวก เห็ดหูหนู นะครับ แกงแค่กบวันนี้ ครับเวลาแกงแคนะครับเอาที่มันเหนียวๆเนี่ยนะครับพวกถั่วพวกบะเขือเนี่ยนะครับเอาใส่ก่อน พักมานี่มันครับเดี๋ยวใส่ที่หลังนะครับ
ไม่ใส่คำเดียวกับเป็นซุป
อันที่มันเหนียวๆนะครับใส่ไปก่อนแกงแค แคกบ ครับก่อนอื่นนะครับเราต้องเอาน้ำพริกนะครับมาคั่วกับน้ำมันก่อน เฮ้ยไม่ได้อยากตุ้มหอมแม่งจีอันนี้ นะครับแกงแคกบ ครับ กระเทียม ค่าน้ำมันให้มันหอม ครับ
มาค้างเก็บหน่อยเดี๋ยวเรา
พริก
จะใส่มาค้างเก็บใหญ่
ของเบอร์16ก็ใส่ มันใหญ่ดี
แกงคำเดียวเนาะ ใส่ไป
เปลี่ยนกระทะกันนะครับผักมันนัก นี่มัน ได้ใส่น้อยนะครับ ครับจากนี้ไปเราก็เอาพริกนะครับลงไปคั่ว ให้มันหอมกันนะครับ เราจะเอานะครับเนื้อกบนะครับ ลงไปคั่วตัว มันกลนมันน้อยนะครับมันจะไหม้กระทะ ไฟอ่อนๆหน่อย ครับต่อไปเราเอากบนะครับให้กบลงไปคั่วตัว ให้มันหอม ง่ายๆนะครับแกงแค ครับเราต้องใส่ตะไคร้ไปตัวนะครับคั่ว มันกบมันจะขาวนะครับเราตัดขาวแล้วนี่ก็ตะไคร้ คั่วให้มันแห้งสักน้อยนะครับแล้วเราจะเติมน้ำ ถ้ามันไม่แห้งแล้วมันจะเลี่ยนนะครับกบอาจจะออกขาวๆ ครับนี่ครับมันคน มันจะไหม้กระทะ น้ำเติมไปนิดหน่อยก่อนนะครับมันจะไม่ คั่วให้มันน้อยนะครับ มันง่ายๆนะครับแกงแค่กบ ถ้าเป็นกบนาแล้วก็จะอร่อยไปแห่งแบบนะครับถ้าเป็นกบเลี้ยง ซื้อมาจากตลาด จามกันเศร้าๆละ <laughs> จามกันเศร้าๆละ
ใส่น้ำละ
ครับเติมน้ำ
เอาจามละ
นะครับ จามแสดงว่าล้ำละ <laughs> ครับ รอน้ำเดือดเราจะใส่ผักนะครับ ครับนี่ผักกับเปื่อยแล้วนะครับ นี่เขาใส่ผัก นะครับกินซุปง่ายๆพวก ผักเค
แล้วก็ตำลึง
ผักตำลึงหยอดตำลึง
แล้วพวกแก้ว
หยอดฟักแก้วหยอดน้ำแก้ว ใส่ลงไปเลยถั่ว เม็ดถั่ว นี่ครับ คนให้เข้ากัน โอ้น่ากินขนาด นะครับ โอเค กินแค่กบนะครับ โอ้ยาดองตาซื้อมาเติมแล้วนะครับ
โอ้บอกเขาแปลงก็บอกมึงจ้ะ
ตาเอามาเติมแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแปลงเออ
สรท นี่ครับ
ของเขาอันนี้มาเอาป้าเหรอ
ยาดอง อ้าวตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับใส่ไปเลยชูรส ขาตึ้มได้นะครับเข้า โอ้เดี๋ยวจะไปจิ้มดูนะครับแกงแคกบ หอมหอม เนาะ ยายก็บอกนะครับผักนี่เก็บส่วนหลังบ้านนะครับมีทุกอย่าง ยกเว้นเห็ด นะครับ ฟักแก้วน้ำแก้ว ยอดพริก ถั่วนะครับ เดี๋ยวจะไปชิมดูนะครับ ครับนี่ก็ได้แล้วนะครับแกงแคกบ น่าทานขนาด เราจะลองชิมดู เลือกเอาแต่ขาอุ้ยๆ <laughs> มันถึงจะได้อร่อยนะครับ มาแหมแล้วนะครับครูป๋อง <laughs> เติงเวลาละ เปลี่ยนเสื้อมาเรียบร้อย <laughs> เอาจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย อยากอะขาดตึงได้แต่
ใส่ยาดองเหมือนก่อนเลย
เออนะกินขาวอุ้ยๆเท่านั้น
อันนี้กินได้ พักกินมันนะครับ
<laughs> อย่าง
เปิดต้องครับ
<laughs> กินขาวอุ้ยๆนะ เห็นไหมห้อง
รู้แน่
รสชาติสุดยอดเนาะ อย่างแคนตึงลำนะครับ นะห้อนครับ
อักโดนละ
<laughs> จิ้มเลยนะครับ
เป็นหนึ่งอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็ด ถั่ว
ไอ้โดนละ
ของบอกห้อนขนาด พักทุกอย่าง
ขนาดต้องเปรี้ยวนะ ขนาดต้อง
ยิงหัวตัวเก่าหันกะ
อืม
เอ็ง
ครับ เป็นได้ฟองครับวันนี้เอาสูตรแกงแคกบมาฝาก เดี๋ยวได้ฟองครับชอบก็ครับ ชอบเพิ่งกดไลค์นะครับใช่ให้กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดซับสไครต์และติดตามชีวิตของมันหน่อยครับ
ขอบคุณครับจะไม่ ปิดคลิปฮือ